สวัสดีครับ ผมณัชพลกายสิทธิ์ชื่อเล่นชื่อนัท ผมก็ไอไออยู่นะสอนพรสวรรค์เจตรัสเจอจ้านครินทร์ศรีบดินทร์สินเจริญบาเวอร์เอ็ดเวิร์ดระเบิดขุมจากกีนฤเบศรัตน เดชากรนะครับ ไม่รู้ครับมันก็ทำแม่งทำแม่งอยู่นะ แต่ว่าคำว่าสงครามนี่ผมเจ็บใจมากครับ ชื่อพ่อผมครับสีแดงครับเป็นสีแห่งชัยชนะครับ ผมอาจจะได้ที่หนึ่งของ Super Stone ก็ได้นะครับ เรียนไปก็ไร้ค่าตายหาก็ลืมหมดสอบได้เป็นเรื่องตลกสอบตกเป็นเรื่องธรรมชาติ ก็บวชมาเหอะครับของผมนิสัยดีน่ารักแต่ไม่หล่อ ฝากรู้ว่าหล่อต้องรอตอนเมาครับช่วยโหวตให้ผมด้วยนะครับ สี่ เจ็ด ครับเดี๋ยวครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
คติคติ